เอออยู่นี่เอง มันจะทำให้ฉันเป็นสาวป๊อปได้
ไงพวกทำอะไรอยู่
โอ้
โอ้ <laughs> หนังสือดีนี่ <laughs> คู่มือทำเท่
อืม
ไง
ฮะ
<laughs> เธอเธออ่านหนังสือคู่มือทำเท่ด้วยล่ะ
หนังสือ
ตอนนี้คงอยากลองดีซะแล้ว
ทำได้ไงอ่ะ
เพราะมีแค่เธอที่เห็นฉันนะสิ
ไม่นะ ฮะ
ว้าวสไตล์ใหม่โอ้
ฮะ ฮะ
ดูนะ
ฮะ
อืม
โอ้
ดีขึ้นหน่อยเรียบร้อย
เออว้าวเสื้อยืดเท่ๆสุดๆเลย ฮะ
โอ้
ฮะดูนั่น
ฮะ โอ้
ฮะปิ๊งเขาเหรอ <laughs>
เฮ้ย
เฮ้ยหืมอะไรเหรอ
หวัดดี
อือหือ อ่าฮะ ฮะ ฮึบฮะ
เฮ้อ
โอ้
โหเสื้อสวยนี่
อยากได้เท่ๆแบบนี้ไหมฮะ
เฮ้ยอ่า อะไรเนี่ย
เท่ดีนะ
กางเกงในไปโดนอะไรมา
โอ้
หาม
อืม
ฉันรักเธอ
ฉันก็รักเธอเหมือนกันโคลอี้
เอ๊ะ
ไงอืม
เออไม่ได้หมายถึงนาย หยุดผลักฉันสักที
อ๋อเออ
ฮะ
อะไรของเธอ
ฉันขอโทษ
แล้วเธอจะทำไงให้ชนะใจเขา
อย่ามายุ่งกับฉันได้ไหม
โอ้โอเคโอเค ฮะ
ฮึม
โหเฮ้ ขอกระดาษทิชชู่หน่อยสิ
ฮะ ฮะ ฮะ
โอ้ขอบใจนะ
อืม แล้วไง มีใครตอบได้ไหม
เออหนูรู้คำตอบค่ะ
เฮ้ยเธอรู้ทุกอย่างเลย
ฉันรู้
งั้นก็ลุยเลยสิเฮ้อโคลอี้ดีมากมาที่กระดานเลย
หืม
เฮ้ไม่เอานะเธอรู้คำตอบอยู่ในหัวแล้วนี่
ขอบใจนะ
เก่งมากโคลอี้
ว้าว
เอาอันนี้ อันนี้
เอ้า
แล้วก็อันนี้ อันนี้ด้วย แล้วก็อันนี้ นี่ แล้วก็นี่ด้วย งอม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 
โอ้
โชคดีนะที่ฉันหายตัวได้
กินเยอะจัง
นี่ เธอเห็นนั่นไหม ใช่ ไม่รู้ว่าหิวมาจากไหน
เอออืมโอ้ อืมอืม
ดูนี่นะ
อ๋อ
ฮะอ๋อม
เอ๊ะ
Oh, wow.
โอเค ฉันต้องทำการบ้านแล้ว
อ๋อ งั้น ฉันไปเอาอะไรมาให้นะ
อืม <gasps> อืมอ่า ว้าว
Mm-hmm. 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 Uh.
ดู ติ๊กต็อก เยอะไปแล้ว
งำงำงำน่าอร่อยจังเลย
ว้าว อ่า อ๋ออ๋อ อ่า
Mm.
อืมอืม
ได้เวลาสนุกแล้ว
เธอต้องเสียใจแน่
เดี๋ยวก็รู้ว่าใครใหญ่
ฮ่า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 
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เออคือว่า
เออเออเออชิว เออ เค้กแม่หายไปไหน
<laughs> เออคือหนูหิวนะคะ
ช่างเถอะ ทำความสะอาดซะ
ฮะเอออืม
Hmm. Hmm. Hey.
นี่โคลอีเอาฉันออกไปที โอ้ เออโอ้โอ้
อืมฉันอยากสวยเหมือนเธอจัง
แค่นี้จิบจิบ
โอ้
อู้
ว้าว
ดีขึ้นเยอะ ทำอะไรสนุกสนุกกัน อืม
Hmm. Huh?
ตาเธอแล้ว
ฮะโอ้
<laughs> อ่ะโคลอี
โทษที
ช่างเถอะ นี่แน่
โอ้ <laughs> ทำอะไรของเธอเนี่ย โอ้ไม่ สิวนี่อ้า
เอ อโอ้เออให้ฉัน
อ้าตายแล้วฉัน
ช่วยนะ
อ้าอ้า แย่แล้ว แล้วฉันจะทำไงดี
โอ้ เออขอคิดก่อนนะเออ
อืม
บอกแล้วว่ามันต้อง work
อ๋อใช่แล้ว ขอบใจนะ
โอ้ตายแล้ว
โอ้
เขาต้องปิ๊งเธอแน่
อืม
ฮะ
ฮะ
โอ้ อ่าฮะ
โอ้ฮะ
อ่าอ่าฮะ
เออเออเออไง
ว้าว เธอดูดีนี่
ขอบใจ
ฮะอืม
เออโอ้
ฮ่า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 
เฮ้ย ว้าว <coughs> อยากไปงานพร้อมกับฉันไหม
ฮะฮะอืม
อืม
เออเฮ้ย
จ้าจ้าไปสิ
อ่าโอเค แจ๋วเลย
โอ
ได้ผ้ลจริงด้วย
ไม่ไม่ไม่ฉันยังไม่พร้อม ฉันไม่ไปไหนทั้งนั้น
ฮะ
ฉันกลัว
โอ้ อืม เออ
โอ้ เออ
อย่ายอมแพ้ความฝันของเธอสิ ฮะ
เออโอ้
ทำตามฉันนะ
เหมือนโกงเลยอ่ะ
ดูเธอซะก่อนสาวน้อย เร็วเข้าเธอทำได้
Uh-huh.
เธอต้องเรียนรู้บางอย่าง
โอ
อื้
อืม
ม เฮ้ยตื่นได้แล้ว
โอ้
อืม
อืม
โอ้
อา
อ่า อยู่นี่เองเต้นรำกันไหม
เอาสิ
อะไรเนี่ย
เออ อ่า ให้ตายสิ
โอ้ไม่นะ อย่าทำแบบนั้น
ว้าวเยี่ยมเลยเธอเต้นดีมาก
ว้าวแจ๋ว เยี่ยม เธออยากไปเดทกับฉันไหม
ตกลง
อืม อืม <laughs> มันได้ผล
อืม ตอนนี้ดูน่าสงสัยจัง อืม ดูสิว่านายซ่อนอะไรไว้ แจ็ค อืม ฮะ อี แหวะ ฮะ อืม โอ้ อืม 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 <gasps> อะไรเนี่ย อืม
ใช่ใช่เรียบร้อยแล้ว
อืม
อ๋อ สบายมาก ไม่มีปัญหา ใช่ใช่เธอหลอกง่ายชะมัด <laughs> โอเค โอเค เจอเธอที่งานพร้อม แค่นี้เธอก็เสร็จฉันแล้ว ที่หนึ่งจะต้องเป็นของฉัน
ฮะ เล่นแบบนี้เลยเหรอ เอานี่ไปสักคนหลอกลวง ฉันจะไม่ให้ใครทำร้ายโคลอี้หรอก
หาอะไรเนี่ย เฮ้
What? Huh? Okay. Oh.
นั่นใครน่ะ นั่นใคร เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
รอฉันก่อนสิจ๊ะ ที่รักจ๋า
ฮะ ฮะ
หยุดเลย เธอจะไปเดทกับแจ็คไม่ได้นะ
ฮะ ทำไมล่ะ
ดูสิ ฉันเจอนี่ในห้องเขา
ฮะเธออิจฉาใช่ไหม เพราะตอนนี้ฉันดูเท่เหมือนเธอ
ว่าไงนะ
อืม เชอะ
ฮะ เออ เออ
ฉันไปเดทสายแล้ว บาย
อะโอ้ อืม
โอ้ <laughs>
อืม ว่าไง
โอ้หวัดดี
อืม ทานให้อร่อยนะครับ
โอ้ โทษนะ แม่โทรมา
อืม <laughs> คิดว่าฉันจะชอบเธอจริงๆหรอ <laughs> ใหญ่บื้อเอ้ย ฉันจะต้องได้เกรด A บวกให้ได้
โอ้ไม่นะ เธอพูดถูก เธออยู่ไหนนะอืม
<laughs> อ่ะ เอาหน่อยไหม
โอ้
เฮ้ย เป็นไงบ้าง
อา เธอกลับมาแล้ว ยกโทษให้ฉันด้วยนะ
ช่างมันเถอะ ก็เธอชอบเขานี่นา
โอ้
อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ อืม บาย